พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ต่อมาไม่นาน พระเจ้าทรงลองใจอับราฮัม พระองค์ตรัสเรียกเขาว่า อับราฮัมเอ๋ย อับราฮัมทูลตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ พระเจ้าตรัสว่า จงพาอิสอัคบุตรของท่าน บุตรคนเดียวที่ท่านรัก ไปยังดินแดนโมริยา แล้วถวายเขาเป็นเครื่องเผาบูชาบนภูเขาที่เราจะบอกให้ท่านรู้ อับราฮัมให้อิสอัคแบกฟืนสำหรับใช้เผาบูชา ส่วนตนถือไฟและมีด แล้วทั้งสองคนเดินทางไปด้วยกัน อิสอัคพูดกับอับราฮัมบิดาของตนว่า พ่อครับ อับราฮัมถามว่า อะไรหรือลูก อิสอัคพูดต่อไปว่า ดูสิ ที่นี่มีไฟและฟืน แต่ลูกแกะที่จะใช้เผาบูชาอยู่ที่ไหนอับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับเผาบูชาให้เอง แล้วทั้งสองคนก็เดินทางต่อไป เมื่อทั้งสองคนมาถึงสถานที่ ซึ่งพระเจ้าทรงบอกให้รู้แล้ว อับราฮัมก่อแท่นบูชาขึ้น จัดเรียงฟืนไว้บนนั้น แล้วมัดอิสอัคนำมาวางไว้บนกองฟืน บนแท่นบูชา อับราฮัมยื่นมือออกไป เงื้อมีดจะฆ่าบุตรแต่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าร้องเรียกจากสวรรค์กล่าวว่า อย่าลงมือฆ่าเด็กหรือทำร้ายเขาเลย บัดนี้เรารู้แล้วว่าท่านยำเกรงพระเจ้า และไม่ได้หวงบุตรคนเดียวของท่านไว้ ไม่ถวายแก่เรา อับราฮัมเงยหน้าขึ้น และเห็นแกะเพศผู้ตัวหนึ่ง เขาของมันติดอยู่ในพุ่มไม้ อับราฮัมจึงไปจับมันมาฆ่าเผาถวายบูชาแทนบุตรชาย อับราฮัมเรียกสถานที่นั้นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากสวรรค์ เรียกอับราฮัมเป็นครั้งที่สองว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เพราะท่านได้ทำดังนี้ คือมิได้หวงบุตรชายคนเดียวของท่านไว้ เราสาบานต่อเราเองว่า เราอวยพรให้ท่านอย่างมาก จะให้ลูกหลานของท่านทวีจำนวนมากเท่ากับดวงดาวบนท้องฟ้า และเม็ดทรายตามชายทะเล ลูกหลานของท่านจะได้เมืองของศัตรูเป็นกรรมสิทธิ์ ชนทุกชาติบนแผ่นดินจะได้รับพระพร เพราะลูกหลานของท่าน ทั้งนี้เพราะท่านเชื่อฟังคำสั่งของเรา พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือข้ามฝั่งกลับมายังเมืองของพระองค์ ทันใดนั้นมีผู้หามคนอัมพาตคนหนึ่งนอนบนแคร่มาเฝ้าพระองค์ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นความเชื่อของเขา จึงตรัสแก่คนอัมพาตว่า ทำใจดีๆไว้เถิด ลูกเอ๋ย บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว ธรรมาจารย์บางคนคิดในใจว่า คนนี้กล่าวดูหมิ่นพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขา จึงตรัสว่า ท่านคิดร้ายในใจทำไม อย่างใดง่ายกว่ากัน การบอกว่า บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว หรือบอกว่า ลุกขึ้น เดินไปเถิด แต่เพื่อให้ท่านทราบว่า บุตรแห่งมนุษย์มีอำนาจอภัยบาปได้บนแผ่นดินนี้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนอัมพาตว่า จงลุกขึ้นแบกแคร่กลับบ้านเถิด เขาก็ลุกขึ้นกลับไปบ้าน เมื่อประชาชนเห็นดังนี้ ต่างมีความกลัว ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ผู้ประทานอำนาจเช่นนี้ให้แก่มนุษย์ ข้อคิดพระเยซูเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรา และช่วยให้เราแต่ละคนรับรู้ถึงแรงจูงใจและความปรารถนาของตนเอง คนที่พาชายที่เป็นอัมพาตมาพบพระเยซูเจ้านั้น ต้องการให้ชายคนนี้มีสุขภาพดีและสมบูรณ์เหมือนพวกเขา ซึ่งพระเยซูเจ้าก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาผิดหวัง และทำให้พวกเขาเห็นว่าพระเจ้าต้องการไม่เพียงแค่ฟื้นฟูชีวิตฝ่ายร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชีวิตภายในของชายผู้นี้ด้วย ต่างจากจิตใจของธรรมจารย์บางคนที่จ้องแต่จับผิดพระองค์ในกิจการดีที่พระองค์ทรงกระทำ ซึ่งจิตใจที่เต็มไปด้วยอคตินี้ไม่ก่อให้เกิดผลดีใดๆ ดังนั้นให้เราหมั่นตรวจสอบจิตใจของเราเสมอๆ เพราะพระเจ้าทรงล่วงรู้ทุกสิ่งในใจของเรา ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม